เมล็ดมันสิมีอยู่ในชุดตัวนี้คือมี10อย่าง มี10อย่างเฮาใส่แค่อย่างเดียว หรือว่าเฮาสิใส่ทุกอย่างก็ได้เฮาหยิบออกมาใส่อย่างละ4-5เม็ดจังซี่นะคะถ้าเฮาอยากได้หลายๆอย่าง ที่มันเหลือให้พี่น้องเอาเข้าตู้เย็นเด้อค่ะ อย่าไปวางทิ่มข้างฝา เลือกออกมา1ห่อ ฉีกป๊อกกี้ออกค่ะ เติมน้ำเลยค่ะ เติมน้ำเดี๋ยวเพิ่นเอาน้ำมาให้นะ
เดี๋ยวน้ำมาให้
เอากล่องมา
เอากล่องออกมา กล่องออกมา
เอาทิชชู่ในกล่องออก1 แผ่น
เอาทิชชู่ออกแผ่นหนึ่ง
ค่ะ มันจะมี2แผ่นเนาะ
เอาทิชชู่
อันนี้มันเป็นชุดที่เฮาเตรียมให้
ห้
เอาออกแผ่นหนึ่งค่ะ
องไว้
มันจะเหลืออยู่แผ่นหนึ่ง
มันจะเหลือแผ่นหนึ่งไปจะโป๊ะหนา
ต่อไปเฮาก็ใส่น้ำเนาะค่ะ
เอาฉีด
ฉีดเลย
ไปเลย
ค่ะ ซุ่ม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 แต่บ่ต้องแชะเอาเม็ดห้อยค่ะ เอาเม็ดห้อย
เอาเม็ดโรย โรยเหมือน
มันได้100 เม็ดเด้อค่ะ ในหนึ่งห่อ ถ้าเฮาอยากได้ครึ่งหนึ่งเฮาก็เอาครึ่งหนึ่งแล้วแต่เฮาอยากได้เลยค่ะ
เครื่องเดียว
ทีนี้เฮามีฟองไอ้เฮามีทิชชู่อีกแผ่นหนึ่งแม่นบ่คะ เฮาพับลงไป
เอาทีนี้ปิดหน้าครับปิดหน้า
ปิดหน้า
เอาสลัดดีกว่ามันจะได้เกิดพร้อมกันอันใดก็ได้ยี่ห้อหยังก็ได้
ฉีดน้ำค่ะ
ปิดหน้าแล้วก็ฉีดน้ำ
ฉีดน้ำ
ปิดฝาไว้เลย
โอเค
โอเคปิด
ปิดค่ะ ปิด
เลย
ปิดแล้ว พี่น้องก็เอาลงใส่กล่องไว้ ถ้าพี่น้องบ่ใส่กล่องไว้ พี่น้องก็ครอบไว้ก็ได้ค่ะ นี่ แต่ตัวนี้มันมีคือฝามันเจาะหูแม่นบ่
เอาใส่ไว้ในกล่อง
คือถ้าพี่น้องได้ไปฝามันสิเจาะหูจังซี่แม่นบ่คะ มันก็สิแสงเข้าคือเก่าให้พี่น้องเอาวางลงในพื้น แล้วก็ครอบไว้ ค่ะเฮ็ดให้มันมืดค่ะ ค่ะ คว่ำไว้
เอาไว้
โอเค2 คืนผ่านไป มันสิเป็นจังซี่ค่ะ
สองคืนตัวอย่างสองคืนนี่มันสิงอกแบบนี้ เปิดเบิ้งได้เลยครับเปิดเบิ้งได้เลยครับเปิดเบิ้งได้เลยครับหลังจากสองคืนผ่านไปนะครับ
เปิดเบิ้งเลยค่ะเปิดเบิ้ง ต่อไป เอาฟองน้ำกับถาดออกมา ใส่น้ำเยอะๆคมลงแห้งๆเลยค่ะ ให้มันไหลล่มออกเรื่อยๆลองให้มันอิ่มน้ำนะ
นวดก็พื้น
เพราะว่าให้มันอมน้ำแม่นบ่
เดี๋ยวจะมาที่ออก
ค่ะ ให้มันอมน้ำบ่สั่นมันสิเฮ็ดให้ฟองน้ำเฮาแห้งแล้วต้นผักเฮาสิตาย ถ้ามันบ่อิ่มน้ำเต็มที่อ่ะ เอากระดาษออกแล้วก็ฉีดค่ะ เพื่อให้มันขีบง่าย
เอากระดาษออกแล้วก็ฉีดอัน
ฉีดเมล็ดค่ะฉีดใส่เลยให้มันขีบง่าย
ที่ใส่ ฉีด
ทิชชู่มันสิได้เปื่อยแม่นบ่เฮาก็ได้ขีบง่าย
มันเดี๋ยวเปื่อยน้ำเขาฉีดนั่น
อันไหนเป็นหากนะคะ
ต่อไปก็ขีบเลยค่ะ
ฉีดด้วยครับเห็น
ขีบเบาๆ ค่ะนี่ค่ะนี่เอา ขีบซอยกันได้
อย่าขีดแห้งมันขาด
อย่าขีบแห้งเด้อค่ะให้มันเหลืออันเขียวๆอยู่ข้างบนฟองน้ำเด้ออย่า
เอานิ้วหนึ่งแหวก
ให้อันเขียวเหลือลงข้างบนฟองน้ำเด้อ
เพื่อมือมันสินิ่งขึ้นนะ อย่าให้มันมิดเด้
บ่แม่นจุ่มจนหมดเด้อ
บ่ได้จุ่มหมดเด้อย่าเอาลงลึก
เฮ้ย
แล้วคีบดีๆอย่าให้มันขาด
เออ ฝึกสายตานั่นเอง ฝึกสาย
ต่อไปเนาะค่ะให้เฮาเอาไว้ในแบบนี้ค่ะบ้านเฮานี่แหละให้มันได้แสงแต่อย่าให้มันถึกแดด
ใช่ค่าบ้านบ่อยไงใช่ค่าบ้านเลย
แม่นค่ะเพราะว่าถ้าเฮาไปถึกแดดหรือไปถึกแสงข้างนอกปุ๊บต้นมันจะตายเพราะว่ามันยังน้อยอยู่มันสิเปื่อยมันสิแห้งจังซี่นะคะนี่เด้อค่ะพี่น้องพอมันได้คืนนึงที่อยู่ในแสงบ้านเฮาแล้วเฮามาไว้จังซี่ ต้นนี้มันสิบ่ได้แดดโดยตรงแต่มันจะได้แสงเพราะว่าต้นนี้เขาจะมีผ้าสแลนกับผ้าย่างเนาะค่ะเพิ่นก็จะเนี่ย อันนี้คือ3คืนค่ะเพิ่นก็จะออกมาจังซี่ นี่ค่ะ เนี่ย
ตัวนี้คือ3คืนนะครับ
ค่ะ ค่ะเนี่ยก็จะออกมาแบบนี้ คือพอมันออกมาจังซี่แล้วเนาะค่ะหามือพี่น้องนับเลยจากมือที่เฮาลงฟองน้ำหามือมันจะเป็นแบบนี้เนาะค่ะนี่มันเป็นแบบนี้ปุ๊บมันจะใหญ่กว่านี้อยู่เพราะต้นนี้ประมาณ3มือจังซี่นะคะเฮากะเอาปุ๋ย AB เฮาอะนะคะ ปุ๋ย AB ที่เฮาผสมแล้วพี่น้องเอาขวดน้ำมาขวดน้ำโพลาริสน่ะไอ้น้ำ10 บาทเฮาน่ะนะคะ ผสมปุ๋ย AB คือ1ฝาก็คือใส่ B 1ฝาฝาขวดเฮาเด้ฝาขวดที่เฮาเอามาน่ะค่ะA 1ฝา B 1ฝาแล้วก็ใส่น้ำแล้วเขย่าเขย่าให้มันเข้ากันมันจะออกเป็นสีชมพูจางๆเพราะว่าต้นกล้าเฮายังน้อยอยู่เฮาอย่าเพิ่งใส่หลายค่ะสีไอ้อันนี้เฮาก็ยกฟองน้ำขึ้นจังซี่นะคะแล้วเราก็เทลง
หนึ่งฝาของปุ๋ยใช่ไหมครับ
ถ้ามัน 1 ฝาของขวดค่ะ1 ฝาของขวดที่เราเอามาขวด
ของ ขวดปุ๋ย ขวดปุ๋ย
โพลาริสเฮานั่นแหมแล้วทีนี้เฮาก็ยกขึ้น
จำได้ว่า
ใส่ทั้ง
ใส่ทั้งสอง
A และ B อย่างละ1ฝาค่ะ
อย่างละหนึ่งฝา
แล้วทีนี้คันมันมีน้ำจังซี่นะคะเฮาก็สามารถเทน้ำถิ่มได้
ที่น้ำออกก่อน
ค่ะเทน้ำออกก่อน
แล้วค่อยใส่ปุ๋ย
แล้วเฮาก็ใส่น้ำปุ๋ยที่เฮาผสมอ่ะเขย่าเขย่าแม่นบ่แล้วเฮาก็ยกขึ้นข้างล่างอย่างเงี้ยค่ะเทลงในถาดจังซี่นะอย่าเทราด ให้เฮายกขึ้นจังซี่นะคะ
เทเขาข้างล่าง
ค่ะเทลงข้างล่างแล้วทีเนี้ยพอน้ำมันลดปุ๊บ น้ำปุ๋ยตัวนั้นมันลดปุ๊บเฮาสามารถเติมน้ำเปล่าได้ค่ะเติมน้ำเปล่าไป
ไม่ต้องเติมปุ๋ยอีกใช่ไหมครับ
จน ค่ะอย่าเฝ้าเติมปุ๋ยเพราะว่าปุ๋ยมันสิมีอยู่ในฟองน้ำอยู่แล้วให้มันมีให้เติมน้ำเปล่าไปก่อนค่ะพอเติมน้ำเปล่าแล้วปุ๊บต้นกล้าเฮาจะได้8มื้อจังซี่แม่นบ่8-9มื้อจังซี่ให้เราเอาขวดเดิมที่เราใส่รอบแรกน่ะมา
เติมขนาด
แล้วต่อไปใส่น้ำเหมือนเดิมต่อไปให้เพิ่มปุ๋ยเป็นอย่างละ2ฝา ค่ะจาก1ฝาเป็น2ฝาเพราะว่าต้นกล้ามันใหญ่แล้วเฮาก็ใส่2 ฝาค่ะ
เพิ่มปริมาณอีกเท่านึง
ค่ะใส่2ฝาเขย่าเขย่าก็ใส่เหมือนเดิมแล้วที่นี่ถ้าน้ำมันลด เฮาก็ใส่น้ำเปล่าค่ะแบบนี้เลยเนี่ย10 วันผ่านไปมันจะขึ้นมาแบบนี้ แบบนี้ปุ๊บ เฮากะเอาลงกองได้เลยพี่น้องคิดว่าอยากลงเร็วๆพี่น้องก็ยกมือว่าถ้าหากมันทะลุออกมาจังซี่นะคะพี่น้องก็ลงได้บ่ต้องจำเป็นต้องนับว่า12วันถึง15วันก็ได้ค่ะแต่ถ้า12มื้อถึง15มื้อต้นกล้ามันก็จะใหญ่พอดีไงแต่ถ้าเฮาว่าอุ้ยเฮาอยากลงแล้วขนาดนี้ถามว่าลงได้บ่ลงได้ค่ะถ้าหากมันออกมาจังซี่เนาะเนี่ย เวลาที่เฮาเติมน้ำเด้อค่ะ อย่าเติมน้อยๆ พยายามให้ฟองน้ำมันลอย ถ้ามันลอยปุ๊บ ฮากมันก็จะ ค่ะ ฮากมันจะหย่อนลงไปไง มันจะเฮ็ดให้แบบต้นผักเฮามันงาม แต่ถ้าอีกมีอย่างหนึ่งคือถ้าพี่น้องอยากเอาออกจากถาดเนาะค่ะ พี่น้องเอากล่องโฟมมา ต้นนั้นคือเฮาสิบ่ได้เติมน้ำดุ พี่น้องเอากล่องโฟมมา พี่น้องก็เอาน้ำใส่ เอาปุ๋ยใส่ในหั้นเลย ก็เอาแบบนี้ลงไปลอยไว้เลย เฮาก็สิบ่ได้เติมน้ำบ่อยไง มันก็จะอยู่ตัวนั้นเลย แล้วมันก็จะใหญ่เร็ว เพราะว่าฮากมันลงไปกินน้ำ มันจะยังลงไปจั่งซี้เลยค่ะ เนี่ย พอที่มันพอปลูกเนาะค่ะ พี่น้องก็มาจั่งซี้เลย พี่น้องก็ดึงออก มันจะเป็นก้อน ก้อนใครก้อนมันค่ะ เฮาก็ใส่เลยค่ะ เอาถ้วยมา เวลาใส่ต้นกล้านะคะ ให้พี่น้องเอามาจากข้างนี้ ใส่ข้างล่างขึ้นบน เพราะว่าฮากมันสิบ่หัก ฮากมันสิบ่ซ้ำค่ะ เนี่ย แค่นี้เอง เนี่ย
อ๋อ ใส่จากข้างล่าง
ค่ะ ใส่จากข้างล่าง แล้วเฮาก็หย่อนลงกล่องเลย ในการเตรียมกล่องนะคะ ในการเตรียมกล่อง เดี๋ยวเราจะไปเตรียมกล่องอีกรอบ อันนี้คือแบบนี้เนาะ อันนี้คือต้นกล้าทุกอันให้เฮาเฮ็ดจังซี่นะคะ
มันใหญ่แล้ว เฮาตัวนี้เราต้องเปลี่ยนไหมครับ หรือว่าตัวนี้จบเลย
จบเลย
บ่ต้องเปลี่ยน บ่ต้องหยังค่ะ คือแค่นี้คือจบเลยค่ะ
อ๋อ ก็ไป น้อยๆ จังซี่นี่บ่
แม่นค่ะ จนถึงมื้อที่เฮาเก็บเกี่ยว จนถึงมื้อที่เฮาเก็บ คือจะอยู่ในต้นนี้ตลอดเลยค่ะ ไป เดี๋ยวเราจะไปลงกล่องกัน